หาอะไรทำดีว่ะ ไปร้านเหล้ากัน มึงเพิ่งบอกว่าไม่มีงบไม่ใช่เหรอ
ไปไหมวะ ไปนั่งร้านเหล้าหน่อย เอาจริงดิ เดี๋ยวก็โดนจับได้อีก คิดมากนะ ชีวิตมันต้องมีบ้าง ก็ได้ แต่วันนี้กูไม่เลี้ยงนะ คืนนี้วงต้องลุกเป็นไฟ ขับดีๆนะ กูยังไม่อยากตายเพราะปากมึง
และนี่คือจุดเริ่มต้น
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองน้อง
ไอ้ที่เลี้ยงกูก็ขอบใจ แต่มึงอย่าปากหมาหมีครั้งที่แล้วมึงก็ไปทะเลาะกับเขาเมาก็ขี้แตก เออน่ามึงก็เน้นจังเนาะ
กูไม่ได้เน้น กูกลัวมึงสร้างตำนานอีก เมื่อคืนนะ เจ้านายนอนละเมอเรียกชื่อแมวอื่นว่ะ
กูได้ยินมานานแล้ว แต่ก็ไม่อยากพูด
เครียดว่ะไอ้ห่าเอ้า ชนแก้ว แล้วเราจะเอาไงดีวะ
เรายังไม่มีที่ไป คงต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน
หน้าตาดีอย่างเราใครๆเขาก็อยากได้
หน้าตาดีแต่ปากหมาเนี่ยนะ
สนุกกันดีนะ นินทาใครอยู่ เอ่อ พวกเราชมเจ้านายอยู่ครับ
ใช่ครับ พวกเราชมเจ้านายอยู่ครับ ใช่ครับ ชมว่าหล่อมาก
อ๋อ งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปชมต่อหน้าเลยนะ
มึง กูว่าเราไม่รอด กูบอกแล้วให้เบาเสียง
ค่าเบียร์หักจากค่าอาหารแมวเดือนนี้